วันนี้จะมีคนมาคุยกับเรานะคะ 2 คนด้วยกันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ฟังพี่เขาพูดแล้วสนุกมากๆเลยนะคะ ก็เลยเรียนเชิญมาคุยด้วยกันนะคะ ตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะคะ เดี๋ยว โชว์ก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
ก็จะมีพี่วรวัฒน์กับพี่ลิขิตนะคะ
ครับผม
ค่ะ เมื่อวานนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ ได้ให้ความรู้กับน้องๆนิสิตจุฬาคณะนิติศาสตร์
ก็ดีนะฮะถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการที่จะสื่อสาร โดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นนะฮะแล้วก็กลุ่มนิสิตนักศึกษาจะเป็น
ค่ะ
กลุ่มรุ่นพี่ที่จะถ่ายทอด องค์ความรู้นะฮะให้กับรุ่นน้องซึ่งเป็นเด็กในชั้นประถมมัธยมได้ครับก็ถือว่า
อืม ค่ะ
ได้รับความสนใจแล้วเราก็ดีใจที่น้องๆให้ความสนใจแล้วก็มาตรวจเยี่ยมศูนย์เราครับ
อืมเพราะต้องบอกว่าศูนย์นี้เนี่ยที่จริงตั้งมานานแล้วแต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้เนี่ยว่าเอ๊ะ TICAC เนี่ยคือสโคปหน้าที่เนี่ยมันคืออะไรเพราะว่าต้องบอกว่าหน่วยที่มาดูแลค่ะเกี่ยวกับเรื่องเด็กและสตรีเนี่ยปัจจุบันมีเยอะมากนะคะแล้วก็หลายฝ่ายด้วยกันเนี่ยแต่ TICAC นี่คือเห็นว่ามีการดูแลเกี่ยวกับเรื่องเด็กเฉพาะส่วนในอินเทอร์เน็ตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ค่ะ
คือเดิมมันมีที่มาที่ไปก็คือว่า จากกรณีที่มีการ ทาง รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์นะฮะในปี 58 เนี่ย
ค่ะ
เดือนธันวามีการออกกฎหมาย เพิ่มเติมในประมวลกฎหมายอาญานะครับ
อืม
เป็นความผิดเรื่องสื่อลามกอนาจารเด็ก ว่าผู้ใดครอบครองก็มีความผิด
ค่ะ
ส่งต่อก็มีความผิด ประสงค์เพื่อการค้าก็มีความผิด
อืม
แล้วก็บัญญัติไว้ในมาตรา
ค่ะ
287/1 และก็ 287/2 นะครับ
อืมค่ะ
นี้ ในส่วนของธรรมชาติก็ต้องมีการ response กับสภาพปัญหาแล้วก็การบังคับใช้กฎหมาย ยังเป็นเรื่องใหม่นะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเอาภาพที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยลงมาจัดการ เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยทีมงานที่ต้องมีความรู้เฉพาะทางบางส่วน
อืม
รวมถึงการทำงานกับเด็กผู้เสียหายนะครับว่าจะต้องใช้หลักการยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง
อืม
ส่วนไหนเป็นหลักฐานทางดิจิตอลต้องมีการรวบรวมพยานโดยรวดเร็วนะครับก็จึง
ค่ะ อืม
มีการตั้งคณะทำงาน TICAC ขึ้นมาเมื่อปี 59 เดือนมกราคมครับ
ค่ะ อืมก็เลยทำให้เกิดหน่วยนี้ขึ้นเพื่อที่จะดูแลด้านนี้โดยเฉพาะเป็นการอุดรอยรั่วของกฎหมายที่ตอนนั้นไทยยังขาดอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อืม
บินมีอะไรเติมไหมครับ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยค่ะอะไรนะคะ
เชิญท่านวรวัฒน์มีอะไรเติมไหมครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับก็เหมือนที่พี่แม็กบอกนะครับ
<chuckles>
มีการตั้งชุดทำงานขึ้นมา
ตามที่พี่ลิขิตว่าเลย <chuckles>
ชุดทำงานขึ้นมาเพื่อรองรับกฎหมายที่มีขึ้นมาใหม่ครับซึ่งเป็นเรื่องใหม่ในประเทศไทยณตอนนั้นนะครับก็คนทำงานก็ยังไม่รู้ว่าทำยังไงก็ต้อง
อืม
มีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการ
อืม
เรียนรู้ที่จะทำงานเกี่ยวกับเด็กมากขึ้นนะครับเพราะว่าเด็กเขาก็จะมี
ค่ะ
สมองที่ยังพัฒนาไม่เหมือนผู้ใหญ่วิธีการคิดวิธีการพูดวิธีการ แสดงออกของเขาไม่เหมือนกับคนที่เป็นผู้ใหญ่เขาจะใช้คำว่าเด็ก ไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็ก เด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็กเนาะคือ
อืม ค่ะ
เด็กเขาคือยังเด็กอยู่เขายังพัฒนาการยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่มันตัวเล็กๆนะครับก็คือความคิดกับความอ่านเขายังเป็นเด็กอยู่ก็เลยมีกฎหมายคุ้มครองเป็นพิเศษครับ
อืม ค่ะ ค่ะเคสที่เคยเจออะเด็กที่สุดที่เคยเจอนี่ประมาณกี่ขวบอะคะ
ก็อย่างของผมก็เด็ก ที่เป็นผู้เสียหายเนาะเขาเรียกว่าเด็กที่เป็นผู้เสียหาย น้องเนี่ยอายุเป็นผู้หญิงครับอายุ8ขวบก็มีก็คือมีเคยทำเคสมาแล้วนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อธิบายว่าน้องเขาเล่นเกมนะครับเล่นเกม Online เล่นเกม Free Fire เนี่ยครับแล้วเขาก็
ค่ะ
อยากเล่นเกมเก่งๆอยากมี item เกมที่มัน
อืม
เก่งๆสามารถสู้กับคนอื่นได้อย่างเงี้ยครับเขาก็เลย
ค่ะ
ติดต่อพูดคุยกับคนที่เล่นเกมที่เก่งกว่าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ทางคนร้ายเนี่ยก็แฝงตัวมาเป็นพวกเล่นเกมเนี่ยครับก็บอกว่าถ้าอยากได้
ค่ะ
item เนี่ยก็ถ่ายภาพอวัยวะเพศส่งมาสิเดี๋ยวเราจะส่ง item เกมไปให้อย่างเงี้ยครับ น้องก็
อืม
ความเป็นเด็กเขาก็คิดไม่ได้หรอกครับว่าการถ่ายภาพอวัยวะเพศไปให้เนี่ยมันจะเสียหายยังไง เขาก็แค่8ขวบเขาก็แค่อยากได้
ค่ะ
item เกมเขาก็ถ่ายส่งไปครับคุณแม่มาเห็น
อืม
ก็เลยเห็นแชทเห็นอะไรก็เลยแจ้งความตำรวจแล้วก็ไปตามจับกุมตัวคนร้ายได้ครับ
โอ้โฮต้องบอกว่า8ขวบนี่ยังเด็กถือว่ายังเด็กมากเลยนะคะแล้วก็เขาอยู่ในวัยที่ เขาเรียกว่า ยังไม่รู้ว่าอะไรที่อาจจะเป็นภัยต่อตัวเขาหรือว่าอาจจะสร้างคือตอนเนี้ยเขาตอนนั้นเขา8ขวบแต่ว่าถ้าสมมุติไอ้คลิปหรือรูปต่างๆมันเข้าไปแล้วเนี่ยเชื่อว่าตลอดชีวิตเขาอะมันตามหลอกหลอนเขาไปตลอดเลยนะคะ